สบายดีพี่น้อง มื้อนี้สิมาพามาเบิ่งอีกงานหนึ่งนอกจากการเลี้ยงวัว คืองานรับเหมาก่อสร้าง มื้อนี้เตรียมอุปกรณ์มาสิมารื้อหลังคาห้องประชุมอาคารอเนกประสงค์ของโรงเรียน คือจะเปลี่ยนหลังคาใหม่รื้อกระเบื้องออก กระเบื้องมุงมานี่เป็นประมาณยี่สิบกว่าปีแล้วพี่น้อง มันเก่าแรงมันแตกมันรั่วหลายเพิ่นก็ให้รื้อออก มุงหลังคาเหล็กสันไทย ตอนนี้ก็จะทำการรื้อก่อนพี่น้อง เดี๋ยวว่ารื้อหลังคากระเบื้องออกจักคราวแล้วก็จะทำการเปลี่ยนหลังคาใหม่อย่างสวยงามพี่น้อง นี่กระเบื้องเก่ามันแตกมันร้าวหลายมันดำ อายุมันใช้งานมาโดน ก็จะรื้อออกก่อนพี่น้อง ครับ ตอนนี้ก็เริ่มรื้อซะก่อน ใช้เวลารื้ออยู่ประมาณมื้อหนึ่ง ใช้คนงานอยู่สี่คนพี่น้อง สี่คนหรือห้าคนนี่แหละ หลังจากรื้อกระเบื้องออกแล้วก็จะทำการมุงพี่น้อง มุงหลังคาใหม่เป็นหลังคาเหล็ก ใกล้สิแล้วแล้วพี่น้อง เอามุง
สิกดติดตามมา
รื้อกระเบื้องออกเบิดก็เริ่มทำการมุงเลยพี่น้อง
มาเฮ็ดให้แหน่อยู่ปัตตานีว่าซิว่า
หลังคาสั่งมาไว้เรียบร้อยแล้ว จะใช้เวลามุงอยู่อีกหนึ่งมื้อ หลังจากมุงแล้ว สีมันก็จะสวยงามกว่าเก่ากันรั่วได้ดี ครับ นี่คืองานที่เฮ็ดคู่กันไปกับงานเลี้ยงวัวพี่น้อง หลังจากมุงแล้วก็ใกล้สิแล้วแล้วพี่น้อง คลิปนี้สั้นๆ เบิ่งแล้วดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อเป็นกำลังใจของคนเฮ็ดงานคู่กันกับงานเลี้ยงวัวพี่น้อง ครับ สวัสดีครับ
หันมาเบิ่งนี่บักเตี้ย